วันนี้อยู่กับช่างเมธ DIY นะครับ วันนี้ช่างเมธ DIY จะพาไปดูวิธีการติดตั้งน้ำอุ่นนะครับ เขาติดตั้งกันแบบไหนนะครับ มันเป็นน้ำอุ่นมือสองนะครับ ก็คือเคยผ่านการใช้งานมาแล้ว เพราะว่าเขาทำบ้านใหม่แล้วเขาก็จะติดตั้งใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการติดตั้งยังไงนะครับ ติดตั้งแบบไหน เข้าสายยังไงนะครับ เราก็ทำความสะอาดก่อนนะครับ มันเป็นน้ำอุ่นแบบเขาผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ เราต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปติดตั้งนะครับ นี่นะครับ น้ำอุ่นเราจะติดไว้ สูงๆเลย สูงๆเลยจะเปิดไม่ถึงนะครับ เอาประมาณนี้นะครับ ฝักบัวเดี๋ยวเราไล่ย้ายฝักบัวมาตรงนี้ ให้ต่ำลงหน่อย นี่เราก็จะติดตรงนี้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นมันจะมีทางเข้านะครับ นี่นะครับ ทางเข้านะครับ ไม่ใช่ทางออกนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ แย่สายไปก่อนเลย แย่สายเข้าไปตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้มันเป็นอิฐมูลเบา หรือว่าอิฐอิฐที่มันลอยน้ำได้นะครับ เราไม่ต้องใช้พุกก็ได้นะครับ เรายิงเข้าไปเลย แต่ยิงอย่าให้มันฟรีนะครับ
ผมไม่ยิงฟรีแล้วพี่ผมยิงขี้ตังค์
พี่กดจะยิงคิดตังค์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยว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  อ่ะ นี่นะครับมีมีมีให้ยึดสองตัวนะครับ เราก็จะยึดไปสองตัวเลย เราจะทำการปอกสายก่อน ติดน้ำอุ่นนี่ต้องมีกาวด้วยนะครับหรือสายดินนะครับ ไม่งั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับชีวิตจะกลับบ้านเก่านะครับ สายสีน้ำตาลนี่เป็นเป็นลายหรือเป็น L นะครับเขาจะมีให้เข้าให้ดูนะเขาจะมีตำแหน่งบอกนะครับ L กับ N นะครับ อันนี้เป็นเป็นสายดินนะครับก็สายสายดินนี่ก็เข้าไปตรงข้างบนเลยนะครับ ตัวนี้เลย เมื่อยกัน นี่นะครับ อย่าลืมไปกดช่องพี่กด เอ็น เอ็น เค นะ Channel ด้วยนะครับเพราะพี่กดเป็นคนถ่ายให้ผมนะครับตอนนี้ เป็นตากล้องนะครับ บ่นเหลือเกินครับผม นี่นะครับทำการพับไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับแต่ปกติก็ไม่พับก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์ครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ไอ้ตัวนี้ N ก็คือสีสีฟ้าหรือสีสีฟ้านี่นะครับ N เข้าไปตรงนี้เลยนะครับ อย่าลืมอย่างเดียวนะครับตอกสายดินด้วยนะครับหรือสายกาวด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นเป็น ตัวนี้เป็น N นะครับ ตัวนี้เป็น L เป็นสายลายหรือสายไฟฮะตัวนี้เป็นกาวนะครับอย่าลืมตอกกาวนะครับติดน้ำอุ่นทุกครั้งนะครับ วิธีเข้าสายก็แค่นี้นะครับเราจะมาดูวิธีการเข้า สายน้ำด้วยนะครับ นี่นะครับสายน้ำสายน้ำออกอยู่ฝั่งนี้นะครับสายน้ำเข้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ สายน้ำออก ก็สายฝักบัวนี่นะครับสายน้ำออกนะครับ แล้วพี่กดเปิดเบรกเกอร์เลยก็ได้นะครับ นี่สายน้ำเข้านะครับ สายสายน้ำดีหรือสายน้ำเข้าอันนี้มาจากก๊อกนะครับตัวนี้นะครับ มาจากก๊อกก๊อกน้ำนะครับ หรือน้ำเข้าเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็เข้ากับ วาล์ว หรือก๊อกน้ำเข้าไปเลยนะครับเพื่อจะเปิดน้ำออกนะครับ อันนี้ก่อนอื่นเราลองเทสน้ำก่อน นะน้ำออกปกตินะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการลองนะครับ มันจะมีปุ่มกดสองปุ่มนะครับนี่นะครับไฟโชว์แล้วนะครับ ก็คือเครื่องทำงานนะครับ นี่นะครับน้ำอุ่นรุ่นนี้นะครับก็ถ้าขึ้นแดงแบบนี้คือ มันทิปนะครับ ถ้าบ้านใครมีเป็นน้ำอุ่นรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่า ไม่ทำงานนะครับต้องกดปุ่มนี้นะครับ ให้หายนะครับพอเปิดไปปุ๊บไฟตรงนี้จะออกนะครับ ไฟ power ข้างบนมันจะโชว์นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับแบบนี้มันจะอุ่นนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่างเมธ DIY ด้วยนะครับและอย่าลืมไปกดช่อง
เอ็น เอ็น เค Channel ครับผม มีทั้งกิน มีทั้งช่างครับผม
มีแต่สายแดกครับ
<laughs>
คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ